สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาไขรหัสชีวิตของผู้คนในราศีต่างๆกันต่อนะครับ ในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของ ชาวราศีมังกรครับ คนราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตครับ มีความเป็นผู้นำ ทะเยอทะยานสูง มีความรับผิดชอบ อดทนรอบคอบ ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วว่องไว เป็นผู้ริเริ่มและเป็นนักปฏิบัติ ถ้าจะเปรียบกับชีวิตมนุษย์ทั่วไป เขาจะชอบการแข่งขัน มีนิสัยเป็นนักธุรกิจ จะทำอะไร ก็จะมองเรื่องของอนาคต เรื่องของการกำไรการขาดทุน ไว้ก่อนเสมอ เรียกว่ามีหัวการค้า มีความทรหดอดทน ยอดเยี่ยมมาก มักใช้ความพยายามและความเฉลียวฉลาด ฝ่าฟัน ไม่ย่อท้อ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่สูงที่สุด เพื่อพิสูจน์ให้ใครๆเห็นว่าตนเองนั้นมีคุณค่า มักมีความเคารพในงานในหน้าที่ยิ่งชีวิต และยินดีที่จะทำตามกฎระเบียบ มีความเชื่อมั่นในการทำงานสูง ชาวราศีมังกรมักเป็นผู้ที่ชอบเก็บตัว ชอบสร้างกำแพงหรือเกาะ ไว้ล้อมตัวเองจนบางครั้งยากที่จะเข้าถึง และคนทั่วไปจะเข้าใจเขาได้ยาก คนราศีมังกรถ้าดูภายนอกแล้วออกจะหยิ่งและถือตัว แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่คบง่ายสบายๆ และชอบทำอะไรอะไรง่ายๆ คนราศีมังกร มักคิดเรื่องธุรกิจหรือรากฐานที่มั่นคงในชีวิต รวมถึงเป็นผู้ที่ประหยัด จะใช้จ่ายอะไรมักคิดอย่างรอบคอบ จึงมีทรัพย์สมบัติมาก ชอบเก็บสะสมของเก่า เป็นคนที่ชอบเสียดายของ ไม่ค่อยชอบความโก้หรูมากนัก ชอบแต่งตัวตามสบาย ที่สำคัญยิ่งคือ คนราศีมังกรจะเป็นคนที่รักเกียรติยศและรักชื่อเสียงมาก เป็นพวกที่ไว้วางใจได้และพึ่งพิงได้เสมอ ชาวราศีมังกรไม่ค่อยชอบที่จะทำตัวเด่นเพื่อเรียกร้องความสนใจจากใคร เรามักเห็นชาวราศีมังกร มักเป็นคนที่สงบนิ่ง เจ้าระเบียบ อ่อนน้อมอ่อนหวาน บางทีก็ดูเย็นชาและเงียบขรึม ในเรื่องความรักนั้น ชาวราศีมังกรมักแต่งงานช้า เพราะช่างเลือกรวมถึงอุปนิสัย ที่บ้างาน ที่คิดแต่จะสร้างฐานะให้ได้ก่อนแต่งงาน เลยทำให้ ความรักจะดูจืดจางไป จึงต้องหาคู่ครองที่มีนิสัยเหมือนกันหรือคล้ายๆกัน จึงจะเข้าใจกัน และอยู่ด้วยกันได้นานครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะ รหัสชีวิตของชาวราศีมังกรครับ สวัสดีครับ